วงจักร
สมกับเป็นนินจาเหนือคาดหมายจัดเต็มให้ตลอด
ขอหัวใจนายละ
เฮ้ย โถ่
เฮ้ย จะว่าสมกับเป็นนารูโตะก็ใช่เลยนะ สรุปก็ดีแต่ท่าเลยเนี่ย
เห็นเป็นดาวกระจายวงจักรนะก็นึกว่าจะร่อนฟิวออกไปได้
อะไรเล่า ถ้าโดนจังๆแล้วเละแน่
ไหนต้องวิ่งไปอัดเองเหรอเนี่ย
ถึงจะชื่อดาวกระจายวงจักร แต่ก็ต้องจู่โจมระยะประชิดเท่านั้นครับพื้นฐานของวิชานี้เนี่ยถึงต้องใช้ร่างแยกเป็นตัวล่อ
แบบนี้จะถูกมันได้ไงอ่ะเจ้าหมอนั่นน่ะ
รู้สึกจะหน่วงเวลาของคาถาได้สั้นไปหน่อยไม่กี่วิเอง
ใช่แล้วครับ
คาถาของเจ้าเด็กเก้าหางนั่น มีกำลังมหาศาลทีเดียวแต่อยู่ให้ห่างไว้เป็นใช้ได้ ถ้าระวังเจ้าตัวร่างตนที่ใช้คาถานี้ซะก็ไม่เห็นจะน่ากลัวเท่าไหร่ต้องหลีกเลี่ยงปะทะใกล้
ขออีกที ขอผมลองอีกทีหนึ่ง จะจัดการด้วยคาถาใหม่นี่
ใช้แผนเบนความสนใจอีกไม่ได้แล้วล่ะ ลุยด้วยกันดีกว่า
หมอนั่นเป็นแสงอุตสานะใช้มุกเดิมกับมันไปก็ไม่ได้ผลหรอก
มันก็จริงนะ
เอาล่ะจะมาไหมนะ
สถานการณ์นี้ เท่ากับเรา5-1ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงข้ามสะพานอันตรายหรอก
ครูคาคาชิ ยังจำคำที่ พูดกับผมตอนฝึกได้ไหม นินจาที่จะเหนือท่านรุ่นพี่ที่สี่มีแต่เธอคนเดียวที่ทำได้ จริงอยู่ที่เรื่องทีมเวิร์กนั้นสำคัญ รู้ว่าสะพานนั้นมันอันตรายมาก
นารูโตะ
แต่ว่าผมเนี่ย เพราะถ้าไม่ข้ามไปฝั่งนู้น ผมก็ยังเป็นเด็กไม่เอาไหนอยู่นี่ อยากจะข้ามสะพานอันตรายนั้นไปคนเดียว เพราะฉะนั้น อย่าเอาผมออกมาจากสะพานนั้นเลยนะ
ยามาโตะ นายล่ะว่าไง
ครับ Naruto ที่ผิดไปเป็นคนละคน ยังไม่เห็นกันเลยนี่
งั้นก็ว่าตามกัน
ชิกามารุ อ๋อ
อ๋อ เดาเอา
ป้าคุงอะไรกันเนอะ
โอ้ใกล้แล้วล่ะ
ดูไม่ได้เลยสิฉัน <laughs> นี่แกทำกันขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ลัทธิจาชินน่ะจะต้องพิพากษาแกอย่างหนักแน่แกจะต้องถูกท่านจาชินลงโทษเอาแง่ซะ
ไม่เห็นจะกลัวเลยสักนิด เพราะสิ่งที่ฉันศรัทธา มันคนละอย่างกับนายสิ่งที่ฉันศรัทธา คือเจตจำนงแห่งไฟ เทพเจ้าของแกเน่ะ ไม่ใช่ท่านจาชินไร้สาระอะไรนั่นทั้งนั้นตอนนี้คือฉันผู้นี้ที่เป็นผู้พิพากษาแก
หน่อยแก แกน่ะจะต้องถูกลัทธิจาชินพิพากษาแน่เมื่อกี้ก็บอกแล้วไงและคนที่จะพิพากษาก็คือฉันจะกัดแกให้กระจุยเป็นชิ้นๆเลยอย่างแกฉันใช้ฟันก็พอแล้ว
เจอตัวแล้วล่ะนะโอ้
มาช้าไปหน่อยนะกำลังเสริมเหรอ
หมอนั่นน่ะร้ายกาจมากนะครับ
ก็นะ
ชิกามารุ นี่นายจัดการแสงอุตสาคนเดียวเลยเหรอ
แต่ว่าครั้งนี้ มีอะไรหลายๆอย่างช่วยเอาไว้นะ
นั่นสินะ
ทางนั้นล่ะเป็นยังไงบ้าง
พวกเราก็รีบมาช่วยนายก็เลยไม่รู้
รีบกลับไปสมทบกันเถอะ
นี่นายไหวหรือเปล่าฉันรักษาให้ก่อนนะ
เฮ้ย แค่นี้เองยังไหวหรอก
แต่ว่า
ไม่อยากทำเรื่องน่ารำคาญให้เพื่อน เจ็บอีกแล้ว รีบไปเถอะ
ทุกคนขอให้ปลอดภัยด้วยเถอะ
เอาเลย Naruto
ไอเด็กนี่มาเองอีกแล้ว เปลี่ยนเป็นแบบต่อสู้ระยะไกลอีกเพื่อความปลอดภัย
ไม่ใช่แค่เปลี่ยนรูปร่าง แต่ยังรีดเร้นจักระออกมาด้วย
ก็เพื่อรับมือคาถาของ Naruto ไง
คาถาเงาแยกร่าง ทำเสร็จแล้ว
มาแล้ว
โดนไปแล้ว
ไม่ต้องไปสนใจร่างแยกที่จะเบนสายตาจัดการร่างต้นคนเดียวก็พอ ทำลายคาถานี้ได้ก็ไม่ต้องกลัวแล้ว
ไม่ได้การมันอ่านทางออก
โจมตีระยะไกลเหรอ
ดีละ อะไรกันนี่ร่างแยกเหรอ เด็กนี่ ใช้ร่างตนเบนความสนใจ
โดนเต็มเต็ม
ขนาดเนตรวงแหวนยังมองไม่ออกจำนวนครั้งโจมตีเหนือการคำนวณ คาถาอะไรกัน